สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งอาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผม โอ้ มื้อนี้ ไงไงไงพี่น้องไง โอ้ มื้อนี้หากินต่างถิ่นครับผม ได้ โอ้ ออกมาหากินไกลบ้านแน่เด้อครับมื้อนี้ อาจารย์เอาดีๆ เท่านั้น อย่าให้เสียยี่ห้อเด้ มาหากินตั้ง ห้วย สี่ห้าหมู่บ้านเนาะ โอ้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานโลดครับผมนี่
พวงมาลัยมือหนึ่ง
ขนาดเฟืองหนาๆ เบิ่งติล่ะ เฟือง โอ้ย คุณพ่อเพิ่นได้อัดเฟืองบ่เนาะนี่
อันคือว่าบางปีนึงนี่คือว่าให้เขาเฮ็ดนา แต่ปีนี้เขาเฮ็ดนาจักเขาอัด โอ้ย ช่วงเขามาอัดก็มันเป็นแบบลักษณะมันมีน้ำเนี่ย จังนี้ก็บ่เข้าใจ ผมก็บ่เข้าใจกัน
โอ้ย ต่อเฟือง
มันหนาแฮง
มึงที่ล่ะ
รถฟอร์ดไถเด้อครับเด้อเนี่ย
มึงที่ล่ะ คุณพ่อเพิ่นสิเอารถไถฟอร์ดเฮานี่มาไถมาปรับใหม่เลยนะครับ นี่ ก็คือบริเวณนาของคุณพ่อนี่สิปรับใหม่เบิดเลยเด้อครับนี่ สิปรับใหม่เบิดเลย เดี๋ยวเขาเบิ่งผลงานว่าของเพื่อนหลายๆ โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ย เครื่องหลายๆ หนาๆ นี่ ล่มเป็นราวเลยครับผม เฮ้ย เป็นไงครับพี่น้อง ล่มเป็นราวเลยผม <laughs> โอ้ สุดยอดของเราอีกแล้วพี่น้อง ไป เป็นไงครับ โอ้ โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดครับผม โอ้ ยกโป้ให้เราเลยว่ะ เอ้ย นี่ครับ ในบริเวณนี้สิปรับใหม่เบิดเลยครับผมนี่ สิปรับใหม่เบิดเลยครับผมนี่ เฮ็ดให้มันหาบไปเลย หน้าพื้นเดียวกันไปเลยครับผม เออ เออ โอเค โอเค เดี๋ยวซื้อมาให้อยู่ เอ้ย เบิ่งโลดครับผม หน้างานของเพิ่นผู้ใบนี่ สิปรับใหม่เบิดเด้อครับผมนี่ ปรับใหม่เบิดเลย ปรับใหม่เบิดเลยนี่ ในบริเวณนี่ แม่นบ่ติครับนี่ อ้อมมาพู้น สิเฮ็ดใหม่เบิดเลย เออ เพิ่นผู้ใบก็จะได้ลงหางก่อน จั่งค่อยสิปรับใหม่ครับผม แต่ว่าเฟืองหลายอีหลีครับผมมื้อนี้ ตอเฟืองหลายแฮง โอ้ หญ้าก็หลายครับพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายแฮง โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ ระวังแต่ฮอยรถเกี่ยวเด้ออาจารย์เด้อ ระวังแต่ฮอยรถเกี่ยว โอ้ มันเหลี่ยมๆ มานี่ นาของคุณพ่อเพิ่นครับนี่ โอ้ย เบิ่งโลดครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งโลดครับนี่ ฝีมือของอาจารย์ใบเฮานี่ อู้ อู้ ไอ้พี่น้องเอ้ย การเลย การเลย นี่ครับ สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งคลองเด้อครับผม เบิ่งติล่ะ ขนาดใส่ผานหกเลยครับนี่ เข้าบักอย่างเลิกเลย เบ้ย ถอยไปตั้งลำ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบไถดีๆ แล้วครับ มันสิดันยากครับผม มันคาตอเฟือง ตอเฟืองมันหลาย โอ้โห เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยว่ะ โอ้ย มุ่นเอเล่ครับผม โอ้ โอ้ บ่มีหยัง บ่มีเหลือครับผม ประเภทหญ้า ประเภทเฟือง เฟืองนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับผม เจอรถไถฟอร์ดนี่ เรียบร้อยครับ อิหยังก็เอาบ่อยู่ โอ้ โอ้ แสดงว่านาคุณพ่อนี่เป็นนางามอยู่เด้อครับผม เพราะว่าสังเกตเบิ่งจากตอเฟือง ขนาดตัวนี้ หูย เพียงหัวเข่าเบิ่งติล่ะ ตอเฟืองกับเพียงหัวเข่า เออ ล้มเป็นแถวเลยครับผม เว้ย โอ้ ทางนี้มันอยากสูงแหน่จักหน่อย นี่ มุมทางหลังผมมันอยากสูงครับผม มันอยากสูงแหน่จักหน่อย เออ เออ เสียงนี่ห่าวขนาดครับผม โอ้ย ตอเฟืองที่หัวเข่านี่เนาะ เฮ้ย หัวเนาะครับพี่น้อง เจอรถไถฟอร์ด อยู่ไหนครับพี่น้อง อยู่ไหน เรียบร้อยครับผม โอ้ โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ บอกได้คำเดียวครับผม คันว่าจ้างรถไถฟอร์ด บ่มีคำว่าผิดหวังครับผม โอ้ย ว้าย เฮ็ดคักเด้ออาจารย์เด้อ เดี๋ยวสิบ่ได้เมือบ้านนะเฮา เพิ่นสิจ้างต่ออีก เอ้ย อู้ เฮ็ดเอิดเติดเลยครับผม เดี๋ยวจักหน่อยนี่ไถแล้วนี่ จั่งค่อยมาเบิ่งหน้างานอีกเทื่อนึง งามปานหยังล่ะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ไถแล้วก็ตอเฟืองก็สิล้มสโลปไปทางเดียวกันเบิดเลยเด้อครับผม สังเกตเบิ่งก้อนขี้ไถของเพิ่นผู้ใบโลด พู้นหม่องใดมันบ่เข้าบ่หยังสิถอยหลังมาลากเอาใหม่เลยครับ บ่ได้ปล่อยให้มันห้ามมันหยังคือเก่าเด้ เพราะว่าคันมันห้ามหรือว่าไถบ่เข้า ตอเฟืองมันหนามันหลายจั่งซี้ หญ้าหลายๆจั่งซี้ก็ เฮาก็สามารถที่จะถอยหลังมาดึงใหม่ก็ได้ครับผม เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคนขับเด้อครับพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เฮ็ดดีหรือเฮ็ดบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับคนขับเด้ ระบบการใช้รถไถฟอร์ด หรือว่าผู้เพิ่นขับนี่เพิ่นก็สิฮู้ดีล่ะครับผม แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เอาแบบลักไก่ ลักไก่ก็มีเด้ ลักไก่ก็หมายถึงว่า ไถห้ามๆไว้ก็มีครับผม แล่นพอได้เอาก้อนขี้ไถปกไว้ มันก็ อันเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้อยู่ แต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นอาจสิบ่พอใจ อู้ อู้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย โอ้ ย่างนำบ่ไหวดอกครับผม นาคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดเอิดเติดอยู่ ตอไม้ก็บ่มี หัวโพนก็บ่มีครับผม เป็นนาโล่งบักใหญ่เลย ล็อกบักอย่างใหญ่เลยครับผม แต่ว่าพู้นฝั่งทางผมมันอยากสูงแหน่จักหน่อยครับผม สูง แล้วก็สิให้เพิ่นผู้ใบนี่ปรับเปลี่ยนหน้าดินให้ใหม่เบิดเลยครับผมนี่ เพราะว่าก่อนหน้านี้บ่เคยได้เอารถไถฟอร์ดมาไถเลยครับ นาบ้านเพิ่นว่า คุณพ่อเพิ่นว่านาบ้านหนองสิมเพิ่นว่า ตำบลบ่อแก้ววะนี่ เขตนี้นะครับ พู้นนะ เอ้ย เนี่ยเห็นรถพ่อกีดีนี่ครับ พี่น้องทีละ เอ้ย อู้ เฟืองกะหลายกะหนาเว้ย โอ้ย ไงไงครับพี่น้อง เออ มาเลยอาจารย์ มาเลย มาเลย โชว์ฝีมือเลยเฮามื้อนี้ หากินไกลบ้านนี่ จัดหนักจัดเต็ม เป็นไงครับพี่น้อง เป็นไง ผลงานรถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ เออ เฮ็ดเอิดเติดเลยล่ะครับพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องติเลยแหละ คุณพ่อพอใจหลายครับผม คุณยืนมือกอดเอิกเบิ่งเลยล่ะครับพี่น้อง โอ้โห เพิ่นผู้ใบ้นี่เพิ่นฮู้เบิดเด้อครับพี่น้อง ล้อมีปัญหาหรือว่าที่ว่าจุดใดผิดปกติสิฮู้เบิดครับพี่น้อง เยี่ยมบ่ เยี่ยมบ่ เดี๋ยวไปหั่น โอ้ย เสียงม่วนขนาดนะครับ รถไถฟอร์ดเฮานี่ ปาด พี่น้องเอ้ย เอ้ย ไว้ใจได้โลดครับผม คันจ้างทีมงานรถไถฟอร์ดนี่ โอ้ โอ้ ไป ยาวไป โอ้ โอ้ย สุดยอดของเขาอีหลีว่ะ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม